ช่วงซุปสไตล์
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้
เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
วันนี้มาถ่าย MV นะครับรักของฉันนั้นคือเธอครับผม
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
การถ่ายเพลงรวมนะครับเพลงรักของฉันนั้นคือเธอแล้วก็มีเรื่องของการสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านช่วยกันทาสีบ้านตกแต่งบ้านประกอบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับแล้วก็รวมกันเป็นเป็นบ้านใหญ่ของพวกเรานะครับคือบ้านเดอะสตาร์ครับ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่
ใน MV ตัวนี้เนี่ยทำเป็นเหมือนเป็นบ้านบ้านหนึ่งที่อยู่กันทั้ง ห้าสิบ คนของ The Star ในวันนี้ที่มาถ่าย MV นะคะแล้วก็แต่ละคนก็จะอยู่เป็นห้อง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 อาจจะมีห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องรับแขกนะคะก็จะมีกิจกรรมที่ทำด้วยกันนะคะเสมือนว่าเราเนี่ยเป็นสมาชิกในบ้านในครอบครัวที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ช่วยสร้างบ้านเราช่วยกันตกแต่งซ่อมเสริมทำให้บ้านของเรามันน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันเป็นกลุ่มแบบนี้มันก็ทำให้อบอุ่นมากๆค่ะ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป
นี่ดูเด็กๆต้องป่าไหนดูของจริงของจริง เฮ้ย ไอ้ตั้มแขนหรือขาเนี่ยไหนดูสิ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ของผมเนี่ยนะฮะเป็น part ถ่าย MV ก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าห้องแรกก็จะเป็นแก๊งหนุ่มโสดแปดคนนะครับก็จะเป็นความสนุกสนานนะครับในเรื่องของการแบบ จัดแต่งบ้านให้ดูสวยงามแล้วแล้วก็น่าอยู่
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
มาอยู่ในซีนด้วยกันก็โอ้โหแรกๆก็วุ่นวายกันมากครับแต่หลังๆก็เราก็แบบทำทั้งสนุกทั้งแบบเล่นไปด้วยสนุกไปด้วยแล้วก็ออกมาได้เต็มที่ครับ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ก็ดูแต่ละคนก็ดูตี๋ๆเหมือนกันดูเข้ากันดีครับผมก็มีแบบกรอบรูปยกโซฟาเล่นกันเหมือนแต่งบ้านครับผมช่วยกันแต่งบ้านให้ออกมาสวยงามครับผม
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี
คนรังแกผมครับ ผมบอกว่าอย่าใส่เยอะ เอาซะชุ่มเลยครับทำให้เพื่อนเดือดร้อนด้วยนะครับผม ผมเดือดร้อนมากๆเลยครับตอนนี้
ผมไปถ่ายกับไปถ่ายภาพนิ่งไปถ่ายภาพนิ่งกับโดมแล้วก็ตั้มพิธีกรรายการ Cover Diver ของผมเนี่ยนะครับผมสนุกสนุกแล้วก็ถ่ายกับทีมงานที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนั่นก็เลยทำให้ราบรื่นและเมื่อผ่านไปได้ด้วยดีครับผมทุกอย่าง happy ครับ
อีช้างข้ามมา ผมไม่กล้ามีเรื่องกับพี่หรอกพี่อย่าทำหน้า เฮ้ยพี่พี่ครับน้ำไหมครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับโอ้โห
ไม่จับด้วยนะไม่จับ
ดู
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
คอนเซปต์ของวันนี้นะคะไม่ใช่ช่างแอร์นะคะไม่ต้องตกใจวันนี้เป็นสีสันค่ะสีสันสดใสค่ะแต่ว่าอันนี้เลือกมาเพราะว่าสีมันเยอะดีชอบค่ะมันดูมันๆค่ะ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอ รักเสมอรักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป
ผู้ชายไม่ยกอะผู้ชายยกเลยเธอเฮ้ยผู้ชายไม่ยกอะเฮ้ย
ดูกล้ามแอปเปิลนี่ครับกล้ามแอปเปิลใหญ่มากครับผม ดูดูแขนดิวนะฮะแขนดิวเล็กมากครับเราให้กำลังใจน้องเขาดีกว่า
ซีวีอยู่ห้องอะไร
อยู่ห้องคนสวยเป็นห้องแต่งตัวไงแล้วคนอื่นๆก็คือแบบว่าสวยๆแบบเชอรีนพี่นิวพี่จิ๋วอะไรอย่างงี้หนูยังงงอยู่เลยว่าถูกเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
ซีวีเขาโพสท่าเก่งมากค่ะ
อืมเราก็ใช้ความแบบว่าความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างงี้แล้วของแอปเปิลอยู่ห้องไหน
ห้องนอนค่ะสาวๆก็อยู่ตรงเตียงนอนกันสามคนแต่แอปเป็นคนที่
ติดภาพ
ติดภาพเขากวางอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็หนุ่มๆก็ทาสีทำหลังคานู่นนี่นั่นค่ะก็ถ่ายภาพกัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันจะให้ความรักเรา
เอากีตาร์มาจากห้อง
ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี
ของโนตเหมือนเป็นแบบห้องนอนมันดีอะค่ะซึ่งโนตรู้สึกว่าแบบเออเป็นเหมือนเตียงนอนอุ่นๆที่แบบเราสามารถล้มตัวทิ้งตัวไปได้เสมอและเขาพร้อมที่จะรองรับเราตลอดเวลา
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี
ตอนนี้ก็อยู่กันมา สิบ ปีแล้วสำหรับ The Star ผมก็เป็นเพลงที่เป็นคำขอบคุณแล้วก็เป็นความรักที่ดีที่พวกเรา The Star มอบให้กับเป็นแฟน The Star ทุกคนนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าความหมายดีมากๆสำหรับเพลงนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเพลงเนี่ยผมคิดว่าถ้าคุณได้ฟังเนี่ยคุณจะยิ้มตามกับเพลงนี้ได้ทั้งเพลงเลยครับ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รัก
ของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป